โหลสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสุขูสุคนนะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพี่น้องครับวันนี้ขับรถพาป้าจำลอง มาติดต่อเครื่องเสียง นะครับไปร้องเพลง วันนี้นะครับผม <laughs> เรามาหาป้าจำลองนะครับเอ้ย พาป้าจำลองมาหาเครื่องเสียงนะครับ ที่คนอยู่ป่ะล่ะป้า ไปไหนเนาะ
แม่มัน อาเทียน อาเทียน
อันนี้พาป้ามาแล้วนะครับ อยู่บ้านหลังหาป้า
ยอม ยอม โอ้ไปจับ
เราก็มาหาเครื่องเสียง คืนนี้ก็จวดเหมือนเดิมนะครับ เรียกสวัสดีครับครับ
ไปเปิด
มาติดต่อเครื่องเสียงนะครับพี่มือแรงอัน
เครื่องเตียงเราไปคือเก้าเด้อ อยู่มองนี้
อัน ลงอันลงลงของพี่พอลีได้ได้ได้ครับที่ที่อันที่พวกผมพักอยู่นะ
มองกูดิดน่ะ
มองอยู่วะ
อัน
มองกูดิด
เออมองข้างๆ
อ่ะดินดินจันดิด
แถวแถวขั้วอันปลาซ่อนนะครับข้างหน้าขั้วปลาซ่อนนะนะครับ
อ๋อ ได้ได้ได้
จัดปกติได้ครับพี่
คือเก้าเด้อ
คือเก่า
อืม ประมาณ
ประมาณกี่โมงดี
สี่โมงเย็นบ่ มีฮอดบ่ฮอดดึกเนาะ
อืม
หาหาโมงซะเนาะสัน
เอาเอาสี่โมง
ฮะ
สี่โมงครึ่งบ่
สี่โมงเพื่อเพื่อเราไป test ประมาณ เออสี่โมงแล้วไป test เต็ม
เพื่อเราไปเฮ็ดเครื่องเสียง
ไปไป test ก็ประมาณพูดง่ายๆว่าห้าโมงพร้อมร้องเนาะ ได้ไหมครับ
มึงก็
ประมาณนี้
มู่มึงก็เอาไปนำเด้อเรื่องอันนั้นนะได้
งูเหมือนหา
มักอร่อย
ว่าท่านไหนหาหางเครื่องอยู่
งู
โอ้ยข้ามมายังละมี
ก็ก็จะได้ เอฟ ซี นี่แหละเป็นหางเครื่องมือแรงนะ
เด้อเขาอีเล็กมาชวนกันไปรถเขาอีทบนะ
<laughs> นะครับมามาหาเครื่องเสียงแล้วนะครับ มือแรงกับมวลคือเก่าจินตลาบ่มากกับเจ้าขันตัวมวลคือเก่าครับพี่น้องครับ
ไปคือเก้าแล้วเรื่อง
ไป
อ๋อเราดูจันดิดอยู่วะ
เออ
<laughs>
แล้ว น้องบูมต้องเอาออกมา
มือแรงเจอกัน
เรื่องน้องทอนนะไอ้ย่ามันออกมา
นั่นแหละพี่น้องครับผมก็พาป้าจำลองมามา confirm นี่เห็นบ่มาดามเนี่ยนี่พี่น้อง <laughs> มวนคือเก่าหันละนะครับผม มวนคือเก่าก็เย็นนี้ก็เจอกันกับบูมน้อยกับป้าจำลองนะครับ <laughs> โอเคพี่น้องครับ สำหรับ ป้าแล้ว
ยัง
แล้วก็คือเครื่องเสียงอีกข้างอันอีกอีกส่วนหนึ่งก็ไปไปนู่นเลยใช่ไหมครับ
ไปนู้นอันนั้นนะของเอาจ้อยบันจันเพนป้าโทนเขาจะไปติดต่อเอง
อ๋อมือแรงมีหมอลำมือแรงมีมือแรงมีหมอลำสองคณะคณะหนึ่งอยู่บ้านบ้านคุณกิ คณะหนึ่งก็
เอออิเล็กโทนเหมือนกันแต่ใครจะร้องก็ร้องอันนั้นน่ะ
โอ
ไม่ใช่หมอลำเป็นอิเล็กโทน
้นะ อ๋อ
อันนั้นมันสามพันบอคือเท่าไหร่ แต่ว่าป้าโทนเขาติดต่อเองอันนั้นก็เรื่องของเขา
อืม มีสองคณะนะครับผมคณะหนึ่งของป้าถอนอยู่บ้านอันคุณกิ
เออ เออ
แต่คณะของเราก็อยู่ป่ายาง
เออคณะของยูทูบเบอร์ของยายจำลองอยู่บ้านกกอก
<laughs> โอเค
อันนั้นนะของป้าถอนเพิ่นเอาไปลงกาแฟคุณกิ
โอเคจ้ะเจอกันมื้อแรงพี่น้องครับผมสวัสดีครับผม